บางครั้งความเจ็บปวดสอนเราให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น มันเหมือนกับการพังทลายของกระจกที่สะท้อนให้เห็นด้านที่อ่อนแอในตัวเรา ทุกครั้งที่เราตกลงไปในหลุมดำของความเจ็บปวด เรามักจะมองไม่เห็นแสงสว่าง จนกว่ามันจะเริ่มส่องเข้ามาจากรอยแตกนั้น คุณเคยรู้สึกเหมือนชีวิตกดดันคุณไหม ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายไปหมด ความรู้สึกเหมือนโดนทิ้งลงในสถานที่มืดมน แต่ระหว่างการเดินทางในความเจ็บปวดนั้น เราเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมัน ฝนที่ตกซะจนล้นอาจทำให้เราหม่นหมองในวันนั้น แต่เมื่อมองย้อนกลับไป มันทำให้เราเข้าใจการเติบโตในวันถัดไป เราปล่อยให้ความเจ็บปวดเป็นครู เหมือนกับการฝึกหัดเพื่อสร้างกล้ามเนื้อความเข้มแข็ง ทุกครั้งที่ล้ม เรามีโอกาสที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง และเมื่อเราลุกขึ้น เราไม่ใช่คนเดิมที่เป็นก่อนที่เราจะล้ม แต่เราเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ลองคิดดูนะ ความเจ็บปวดสอนเราถึงคุณค่าของตัวเอง การรู้ว่าความเข้มแข็งไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกอะไรเลย แต่คือกล้าที่จะรู้สึก แม้ในวันที่มืดมนที่สุด คุณเคยเรียนรู้อะไรจากความเจ็บปวดบ้าง มาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์กันเถอะ